Ui, để mua anh không?
ครับผม ไม่ว่าไงดงหมด ให้ตีละสับเบล บักตีละสับเบล ไปใครมีโฟเอา ครับผม มากินเด้อครับก้อยปลาน้ำกัน
นั่นครับ
ก้อยปลา
ก้อยปลา
อืม
อืมแล้วสิจีเข้าเกียบอยู่นั่น
อุ้ยเห็นมันยากเลยโถย
เอาล้นไฟก่อนโก้มันจังบ่แตก
พี่น้อง
หลิงเป็นอะไรไม่มีใครเอาให้หนูกินหรอ
อืมโอ้ย
ตั้งไว้เนี่ย เอาตั้งไว้
ได้ไหมเนี่ย
ไฟในรถเราก็มี
อืม ได้อยู่แค่นี้ก็ได้แล้ว
ตั้งไว้หันกันได้
ได้ไหมเนี่ย
อืม
ได้อยู่
โอ้ไม่ไม่ได้ว่ะเกิดขึ้นบนว่ะ
พี่อ่านหน้าไฟอยู่ในรถก็มีนี่ เอามาแล้วเหรอ
อืมก็มีก็แจ้งเอาละป๋า แจ้งทำได้อย่างว่ายังไม่เว้นนะ เออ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 เอา
ปิ้งปลาบางหลายเหรอกู
อืม
กินปลายังไม่ทันสุกอยู่
สองตาป่ะ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก้าง
อืม
<laughs> ถูกใจถูกใจของกินถูกใจ
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก้าง
เป็นไรวะ กินข้าวยังอ่ะ ฮะ
กินหมดมือ
กินมาเลย
หิวเขาเลย
อืม
กูว่าหัวสิแซ่บไปเลยกูก็สิหอมมันนะกูนะ ใบบักสังกินได้บ่กู
ห่วย <laughs> กินบ่ได้
หมามันกินได้นะ
บังคือเขาอ่ะ
หอมมัน อ่ะหอม
หอมอยู่
ไปตั้งพื้นเลยตั้งอืม อืม แจ้งปวดมันต้น
มานั่งลง นั่งลงไม่ต้องยืนหรอกลูก
แจ้งจนเสือกตา มาไป
หาอะไรให้เล่น
เอาไปเป็นหนึ่ง ค่าถือเด็ก เนี่ยออกลูกสามตัวออกวันที่สิบสาม ออกลูกสามตัวไปซื้อหางน้อยถือสิบบาทนะพี่สาม
กินต้มปลาไก่ปลากินน้ำกันนี่แหละ
ฮะ
ขอโศกขอลาบน้ำ
ปาดขึ้นไปพุ่น
ไป
อยู่ในยายดำเลยติ
มองไม่เห็นมันมีไฟก็เลยไม่ตามมันข้ามถนนอันตรายว่ะ
โอ้ยมันไปทุกมือนะ
ลวดจะอยู่ตรง แถวก้นถังนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็พาลูกมันมาอย่างเงี้ย
ฝั่งนู้นน่ะเออแถวแถวหน้าไฟ
จ๊ะ
แถวนั้นน่ะเออ เห็นปะ
ทำไมพี่อั๋นเธอไม่สนใจไอ้หลิงเลยเหรอ
สนใจอยู่
งอนอีกแล้วนะ
ไม่งอนหรอกอยู่ด้วยกันได้แท้
มีไหม
ไปเอามาเป็นห้องสองคน
เออแกะเลย
มีเราแค่สองคน ที่จริงปลาสลิดเอาไว้ตากแดดก็อีกแสบว่าตัวใหญ่ไหม <laughs> ตัวใหญ่ดีนะ
เอาเอาเอา
ด่างก็ใส่เรียบร้อยเลย
นั่งลง
ฮะ
แม่ป้อนไม่ถนัดเร็วๆ
เอาคนกินเลยนี่เจ้าต้องกินนะ
นั่งลง
ไปปลา
แม่ป้อน
เจ้า
ตะเพียน
ไม่ถนัดอ่ะนั่งลง
กับ
ลิ้น
นั่งลงดี
ปลาสูแห้งแซ่บ
ดูป่ะนั่น
ๆนั่งลงแม่จะป้อนข้าว
ปลาตะเพียน กับปลาปลาสู
สู่ปลาตะเพียนมาได้ปลาตะเพียนอยู่นี่มีแต่บักใหญ่ๆนี่นี่
โอ้บ่บอกค่อยเอาเบ็ดเอาหัวหันปลาดุกมา
เออรู้จังสิ
พี่กอฟขอข้าวหน่อยนิดนึง
<laughs> ตัวเอาปลาตะเพียนมาอย่างดีกว่า
มันจะเอามาให้
โอ้ยแม่ใหญ่เด้อปลาตะเพียน
เอานิดเดียว มาก่อนแซ่บ
ร้านหัวร้านเพียฝาไป
มันปี
รุ่นนี้ทั้งนั้นเลยเนาะเนาะไปยังหนุ่ยนะเนาะไปยังทำรุ่นเนี้ย
มันได้ปีกว่าเออสองปี ไม่ได้ปีกว่าสองปี
ๆป้อนข้าวลูก
มันประเภทติไป
เคี้ยวให้แล้ว
คือว่า คือว่าสมุน
เอาไว้ทั้ง
เลย
ไม่
อืม
นะครับ
นั่นแหละวาง